ขอต้อนรับเข้าสู่มินวาพอดแคสต์พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติและรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ 5 นะคะ ความหมายชีวิต EP ที่ 12 อัตลักษณ์ นิยามตัวตนของคุณ อัตลักษณ์ตัวตนเป็นสิ่งที่เราทุกคนนะคะ สร้างและสั่งสมมาจากการเรียนรู้บ่มเพาะตัวเราทีละนิดทีละนิด จากเรื่องราวต่างๆที่เราเรียนรู้จดจำ สังคมสภาพแวดล้อม ครอบครัว คนรอบข้าง ล้วนมีผลต่ออัตลักษณ์ตัวตนและการสร้างตัวของเราทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นรสนิยมของสังคมที่คุณอยู่ หรือว่าทัศนคติของครอบครัวคนใกล้ชิด หรืออาจจะเป็นหนังที่ดูซีรีส์ที่ชอบ เพลงที่ฟัง ก็ล้วนช่วยบ่มเพาะก่อสร้างอัตลักษณ์ตัวตน แต่สิ่งนี้นอกจากเปลือกนอกที่เป็นลักษณะ ที่คุณสร้างขึ้นมา character ที่คุณมีแล้ว มันยังมีสิ่งที่อยู่ข้างใน ซึ่งหมายถึงความรู้สึกนึกคิด กรอบความคิด เงื่อนไขในชีวิตที่เราสร้างขึ้นมา อัตลักษณ์ตัวตนเหล่านี้ก็ล้วนมีที่มาที่ไปในการบ่มเพาะด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตนี้หรือว่าในชีวิตก่อนๆหน้านี้ หรือแม้กระทั่งชีวิตในโลกอื่นๆที่คุณสั่งสมไว้ ในเส้นทางของจิตวิญญาณและการเรียนรู้ของคุณเอง ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่บ่มเพาะความเป็นคุณออกมา บางครั้งเรามีตัวตนที่เราไม่รู้ที่มาที่ไป หรือแม้กระทั่งอุปนิสัยใจคอของคนที่เหมือนกันราวฝาแฝด ก็ไม่ได้มีนิสัยเหมือนกัน 100% เพราะงั้นทุกสิ่งมีที่มาที่ไป และเป็นการสั่งสมเฉพาะบุคคลในจิตวิญญาณของแต่ละคน และเราสร้างและเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ตัวตนของเราใหม่ได้เสมอ สิ่งที่เราแปลเปลี่ยนทั้งภายในและภายนอกนั้น มันมีเหตุปัจจัยต่างๆ ทั้ง ช่วงเวลาการเติบโต สถานการณ์ การบ่มเพาะความรู้ การเข้าถึงการตระหนักรู้ภายในตัวเอง สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราแปลเปลี่ยนทัศนคติมุมมอง การเลือกสิ่งที่เราจะสร้างในการบ่มเพาะตัวตนอัตตาของเรา ดังนั้นสิ่งนี้อยู่ที่ แต่ละบุคคลจะมองเห็นและเลือกเก็บเลือกสร้าง เลือกปล่อยวางและแปลเปลี่ยน สิ่งที่เป็นคุณยังไง แต่ละคนเลือกเก็บไม่เหมือนกัน แม้กระทั่ง การดูหนังเรื่องนึงเนี่ย เรายังมีทัศนคติมุมมองในการมองเห็น เรื่องราวของหนังเรื่องนั้นแตกต่างกันออกไป ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่มีการบ่มเพาะภายในของแต่ละบุคคล ที่เลือกหยิบเลือกเก็บเลือกมองเหตุการณ์ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ในแง่มุมที่ต่างกันออกไป มันจึงเป็นอัตลักษณ์ที่แตกต่างและเฉพาะบุคคล และสามารถแปลเปลี่ยนใหม่ สร้างใหม่ แก้ใหม่ เมื่อคุณเติบโต ชีวิตในวัยเด็กของคุณอาจจะเป็นลักษณะหนึ่ง แต่เมื่อคุณเรียนรู้กระบวนการในชีวิตไปเรื่อยๆ คุณอาจจะแปลเปลี่ยนทักษะในการมองโลก รูปแบบในการสรรสร้างบุคลิกภาพภายนอก และภายใน ในแบบอื่นที่ต่างไปจากตัวตนในวัยเด็ก หรือเมื่อคุณเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสถานที่ที่คุณอยู่ คุณอาจจะมี character มีเรื่องราวที่จะต้องปรับตัวเพื่อเข้ากับสังคมแวดล้อม ประเพณี ขนบธรรมเนียม หรือว่าสิ่งที่คนให้คุณค่าในพื้นถิ่นที่คุณอยู่ และแน่นอนว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อคุณเรียนรู้และปรับเปลี่ยน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ บางครั้งคุณอาจจะเคยคิดว่า คุณมีสิ่งที่คุณยึดติดมากๆ แล้วคุณคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะวางสิ่งนี้เพื่อไปเป็นสิ่งอื่นได้หรอก แต่ในสักวันหนึ่งที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยน สังคมเปลี่ยน จะเห็นว่ามนุษย์เรามีการปรับตัวเสมอ และเราสามารถที่จะแปลเปลี่ยนตัวตนที่เราเคยยึดมั่นถือมั่น ให้มันสอดคล้องไปกับสภาพแวดล้อมที่เราต้องปรับตัว สังคม เพื่อน งาน ที่เราจะต้องอยู่รอด มันเป็นเหมือนการเอาตัวรอดที่เราเรียนรู้มาโดยอัตโนมัตินะคะ และการเอาตัวรอดเหล่านั้นล้วนมีการแปลเปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตของเราดำรงอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ดังนั้นอัตลักษณ์ของแต่ละบุคคล ถึงแม้ว่ามันจะมีความแปลกแตกต่าง แต่มันก็ไม่เสมอต้นเสมอปลายเสมอไป เราทุกคนมีข้อดีมีข้อเสีย มีสิ่งที่เราปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงได้ คนที่เคยเป็นคนนิสัยไม่ดีมาก่อน เมื่อเขาเรียนรู้ที่จะบ่มเพาะจิตวิญญาณชีวิตของเขาใหม่ เขาอาจจะแปลเปลี่ยนตัวเอง ผันตัวไปเป็นคนที่สร้างแต่ด้านที่ดีงามของชีวิต หรือแม้กระทั่งคนที่เคยใช้ชีวิตแบบ เป็นคนดีมาตลอด เมื่อเจอกับประสบการณ์ที่มันเลวร้าย และกรอบความคิดของเขา มันถูกดึงฉุดลงไป ก็อาจจะแปลเปลี่ยน การพัฒนาของแต่ละบุคคลจึงมีเหตุปัจจัยจากสภาพแวดล้อมด้วย จากเรื่องราวที่ประสบพบเจอด้วย จากของเดิมที่มีอยู่ในจิตวิญญาณที่เราสั่งสมมาด้วย ดังนั้นอัตลักษณ์ของคุณจึงไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวคุณจริงๆได้ เพราะทุกอย่างเปลี่ยนไปเสมอ และเมื่อเราตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละ เราจึงจะสามารถเข้าใจอัตตาตัวตนของตัวเรา และอยู่กับการแปลเปลี่ยนไปพร้อมๆกันได้ เมื่อคุณตระหนักถึงจิตภายใน ที่เป็นตัวจริงของคุณที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะข้ามภพข้ามชาติยังไง จิตภายในของคุณที่ลึกๆแล้วเป็นจิตของพุทธะ มีความบริสุทธิ์ มีความสงบ มันจะยังคงดำรงอยู่ภายในคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเสริมใยเหล็กจากอัตตาตัวตน ในการเรียนรู้ประสบการณ์ไหนๆมาก็ตาม สิ่งที่เป็นอัตตามันเป็นเพียงแค่เปลือกนอกที่เราสร้างและห่อหุ้ม ตัวจริงของจิตวิญญาณเราเอาไว้ เพื่อให้เรามีความแตกต่างจากกันและกัน เพื่อให้เราแบ่งแยกได้ว่านั่นคือตัวฉัน นั่นคือตัวเขา และนี่คือแต่ละบุคคล ซึ่งเมื่อเราแกะอัตลักษณ์ตัวตนของแต่ละคนออกไป เราจะเห็นว่าทุกคนมีความแปรเปลี่ยน มีความเป็นจิตวิญญาณภายในที่บริสุทธิ์บริบูรณ์เหมือนกัน มีศักยภาพเท่าเทียมกัน และทุกอย่างที่คนหนึ่งทำได้ คนอื่นๆก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ในแบบนั้นได้เหมือนกัน แต่เรามีอิสรภาพที่จะเลือกในเส้นทางของแต่ละบุคคล เจตจำนงเสรีที่อยากจะเป็น อยากจะสร้างอัตลักษณ์ตัวตนในแบบของตัวคุณเอง เพื่อให้จิตวิญญาณได้เรียนรู้สภาวะที่มีความแตกต่างจากต้นธาตุกำเนิดดั้งเดิม และเมื่อไหร่ที่คุณตระหนักถึงความเป็นจริงของอัตตาตัวตนที่คุณสร้างเอาไว้ นั่นไม่ใช่ตัวจริง และทุกสิ่งคุณสามารถแปลเปลี่ยน ก่อร่างสร้างเพิ่ม หรือปล่อยวางสิ่งเก่าๆได้เสมอ คุณจะตระหนักถึงพลังที่คุณสามารถจะทุ่มเทจากภายในจิตวิญญาณของคุณ ในการสร้างสรรค์ อัตตาตัวตนใหม่ๆ แปลเปลี่ยนอัตตาตัวตน ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สอดคล้องกับปัจจุบันขณะ ไปสู่ตัวตนใหม่ ซึ่งจะสามารถนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จความดีงามในชีวิตได้ เมื่อคุณเข้าใจว่าตัวจริงของคุณคือจิตวิญญาณ คุณจะรับรู้ว่าคุณสามารถปล่อยวางอัตลักษณ์ที่คุณยึดมั่นถือมั่นไว้ได้ และแปลเปลี่ยนได้เสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดความตระหนักรู้ในสิ่งนี้ เรายึดมั่นถือมั่นกับอัตลักษณ์ตัวตนที่เรามี แล้วเราคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถาวร เราจะอยู่กับการติดกรอบของความเป็นตัวฉัน ความเป็นของฉัน ความเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น คุณจะไม่เข้าถึงอิสรภาพที่คุณจะเรียนรู้การสรรสร้าง และการเรียนรู้การแปลเปลี่ยนอัตลักษณ์ตัวตนใหม่ๆไปเรื่อยๆ บางคนจะมีคำถามนะคะว่า แล้วอะไรคือตัวเรา ถ้าหากเรารู้สึกว่าเราสามารถสร้างตัวตนใหม่ สามารถแก้ไขตัวตนเดิม และเยียวยาบาดแผลเพื่อแปลเปลี่ยน สิ่งที่เป็นคุณไปสู่ตัวตนใหม่ที่มีอิสระได้ งั้นทุกอย่างก็ไม่มี อะไรที่เป็นฉันเลย ทุกอย่าง เป็นแค่สิ่งที่เราเรียนรู้สรรสร้าง และเราสนุกกับการใช้ชีวิตในรูปแบบนั้น การแปลเปลี่ยนจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว การที่เราพังทลายตัวตนเก่าเพื่อสร้างสรรค์ตัวตนใหม่ ก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว บางครั้งช่วงเวลาของการตื่นใหม่ๆ หลายๆคนจะมีความรู้สึกกลัวว่าเราจะไม่เหลือตัวตน เดิมๆ และเราจะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เพราะเราไม่รู้เลยว่าเมื่อเราปล่อยจากตัวตนเก่าที่เราเคยยึดติด ว่าฉันจะต้องเป็นคนที่ perfect ฉันต้องเป็นคนเก่ง ฉันต้องเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันต้องเป็นคนที่มีความดีงาม และฉันจะต้องเป็นคนที่ได้รับคำชมในเรื่องบางอย่าง เมื่อเราปล่อยสิ่งที่เรายึด อย่างหนาแน่น ตรงนี้ออกไป มันจะไม่เหลืออะไรที่เป็นอัตลักษณ์ตัวตน และเป็นเราอีกเลย แน่นอนว่า มันจะเป็นช่วงแรกที่เหมือนทำให้อัตตากลัวการตายจาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมปล่อยสักข้างหนึ่ง ปล่อยมือข้างหนึ่งจากตัวตนเก่า และเรียนรู้ตัวตนใหม่ และการสรรสร้างใหม่ คุณจะเห็นว่าอัตตาตัวตน เป็นสิ่งที่คุณเลือก เป็นสิ่งที่คุณสร้าง เป็นสิ่งที่คุณหล่อหลอม เพราะงั้นไม่ว่ายังไงก็ตาม ก็ไม่มีอะไรเป็นตัวจริงของคุณเลย แต่มันเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาจากการเรียนรู้ของจิตวิญญาณภายใน ดังนั้น คุณคือผู้สร้าง คุณคือผู้เลือก คุณคือผู้เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าคุณจะสร้างใหม่กี่ครั้ง นั่นก็ยังเป็นสิ่งที่ เป็นตัวคุณ เสมอ เป็นสิ่งที่จิตวิญญาณสรรสร้างเสมอ ถึงแม้มันจะไม่มีตัวตนใดถาวร แต่ทุกอย่างที่เกิดจากการสรรสร้างก็คือสิ่งที่คุณเลือกในการเรียนรู้และประสบการณ์ของจิตวิญญาณในช่วงเวลานั้นๆ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอัตลักษณ์ตัวตนไหนที่คุณเข้าไปเรียนรู้ ก็ไม่ได้ต่างกันค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งคือสิ่งที่คุณเลือกสร้าง สิ่งที่คุณแปลเปลี่ยน การปล่อยวางตัวตนเก่าสู่ตัวตนใหม่ จึงเป็นวิถีของธรรมชาติที่เราเรียนรู้กันอยู่เสมอ และเมื่อคุณตระหนักถึงพลังแห่งการสรรสร้าง ประสบการณ์ในการเรียนรู้ต่างๆแล้วก็ คุณจะรู้ว่าทุกอย่างที่คุณทุ่มเท ทุกสิ่งที่คุณเรียนรู้การสร้าง มันไม่มีอะไรที่เราจำเป็นจะต้องยึดติด และไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ สุดท้ายเราอาจจะแปลเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆ จนไปประสบพบเจอกับสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะเป็นมันในสักวันหนึ่ง เมื่อไหร่ที่เข้าถึงอิสรภาพ ของการมีอัตลักษณ์ตัวตนและการนิยามตัวคุณเอง มันจะทำให้คุณรู้ว่า แม้จะไม่มีตัวตนใดถาวร แต่คุณยังสามารถสรรสร้างได้ และชีวิตของคุณคือสิ่งที่คุณเลือกในการสรรสร้าง อัตลักษณ์ตัวตนจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้คุณนั้นได้สำแดงความเป็นตัวเองในแบบที่คุณปรารถนา และไม่มีสิ่งใดเลยที่คุณเป็นไม่ได้ เมื่อไหร่ที่คุณไม่ยึดติดกับตัวตนใดตัวตนหนึ่ง คุณจะรู้ว่าอิสรภาพของจิตวิญญาณนั้น สามารถที่จะสรรสร้างใหม่ได้เสมอ แล้วคุณจะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง และชีวิตของคุณจะค้นพบความหมายในรูปแบบที่หลากหลายของการสรรสร้างอัตลักษณ์ตัวตน นิยามความเป็นตัวของคุณ ในสิ่งที่คุณพอใจและปรารถนา แม้สิ่งใดก็ตามที่เข้ามากระทบและเรียนรู้ใหม่ คุณก็สามารถแปรเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ แต่จิตวิญญาณภายในของคุณยังคงเป็นจิตวิญญาณดั้งเดิม ที่มีความเชื่อมโยงกับเพื่อนมนุษย์ มีความบริสุทธิ์ บริบูรณ์ และสมบูรณ์พร้อมในตัวเอง ไม่มีอะไรที่คุณด้อยกว่าใครเลย ไม่มีอะไรที่ใครเด่นหรือด้อยค่ากว่าคุณเช่นเดียวกัน เราทุกคนดำรงอยู่ในที่แห่งนี้ด้วยความเท่าเทียม ติดอยู่แค่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นละค่ะ ว่าสิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณเรียนรู้ คือสิ่งที่คุณเลือก และเมื่อไหร่ที่คุณเข้าสู่การตื่นรู้ คุณจะตระหนักถึงสิ่งที่คุณสร้างมากขึ้น ยอมรับการกระทำการเลือกของตัวเองมากขึ้น และเรียนรู้ที่จะเข้าถึงตระหนักถึงพลังงานของศักยภาพของจิตวิญญาณ ที่เป็นต้นธาตุกำเนิดในการสรรสร้างทุกสิ่งในมิติที่3 และคุณจะปลดล็อกตัวเองจากมายาของกรอบอัตตาตัวตน ที่คุณจะต้องยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเป็นแค่สิ่งเดียวเท่านั้น แต่คุณจะปลดล็อกไปสู่อิสรภาพและความหมายชีวิตที่คุณสามารถเลือกแปลเปลี่ยนสรรสร้าง และดำรงอยู่ในการเรียนรู้ต่างๆที่คุณปรารถนาในชีวิต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดในการเรียนรู้ของจิตวิญญาณ ในการลงมาเกิด ในครั้งหนึ่งของภพชาติหนึ่ง และคุณจะค้นพบความหมายที่มีอิสระมากขึ้น ปลดล็อกจากความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนใดตัวตนหนึ่ง และค้นพบความสุข ความสงบ ความสบายใจ ในการเรียนรู้ชีวิต การสร้างอัตตา แปลเปลี่ยนอัตตา และนิยามตัวคุณใหม่ได้เสมอ เมื่อถึงวันที่คุณพร้อมสำหรับการแปลเปลี่ยน ขอให้คุณเข้าใจว่าอัตตาตัวตนคือสิ่งที่ไม่ใช่ของจริง ไม่ใช่ตัวคุณ แต่เป็นสิ่งที่คุณแปลเปลี่ยนและสร้างได้จากการเลือกของตัวคุณเอง เมื่อไหร่ที่คุณรับผิดชอบตัวตนของคุณ และนิยามตัวตนของคุณด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะรู้ว่าทุกอย่างก็เป็นแค่สิ่งที่เราเลือกลงมาเล่น ลงมาสร้าง และค้นพบ ของขวัญอันล้ำค่าในการใช้ชีวิตใดชีวิตหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่จิตวิญญาณของคุณยังมีความเป็นนิรันดร์และดำรงอยู่ ได้ตลอดไป เมื่อไหร่ที่คุณปรารถนาการมีอัตลักษณ์ตัวตนใหม่ คุณจะสามารถกลับมาเกิดใหม่ในภาพลักษณ์นั้นๆ และเมื่อไรก็ตามที่เราเรียนรู้บทเรียนจากภพชาติต่างๆ อัตลักษณ์ตัวตนก็จะได้รับการพัฒนาตามไปด้วย การเติบโตทางจิตวิญญาณที่จะเข้าถึงตัวจริงของคุณมากเท่าไหร่ อัตลักษณ์ตัวตนที่คุณเคยนิยามและสร้างไว้ก็จะยิ่งถูกปลดล็อกได้มากเท่านั้น และคุณจะค้นพบความหมายในชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมจากการสรรสร้างอัตลักษณ์ตัวตนและนิยามตัวคุณใหม่ ในการเรียนรู้ของจิตวิญญาณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ